บทที่ 99 ไม่คู่ควร กู้หยวนยังจำได้ว่าเมื่อ7 ปีที่แล้ว นายหญิงกู้ส่งเขาไปเรียนที่สถาบันการศึกษา โดยหวังว่าเขาจะเรียนเพื่อสอบราชการและได้รับชื่อเสียง หลายคนยังบอกเขาด้วยว่าย่าของเขาทำเพื่อประโยชน์ของตัวเอง แต่กู้หยวนจะไม่มีวันลืมที่พ่อของเขาเคยบอกให้เขาเรียนรู้วิธีขี่ม้าและยิงธนู จากนั้นเขาก็เข้าสู่วงการทำงานในฐานะทหารเหมือนพ่อ เมื่อเขาอายุ 13 ปี เขาละทิ้งตัวตนของเขาในฐานะทายาทที่แท้จริงของติ้งหยวนโห และเข้าสู่กองทัพโดยไม่เปิดเผยตัวตน โดยค่อยๆก้าวจากทหารไปสู่ผู้บัญชาการที่อายุน้อยที่สุดของป้อมทหาร เขาเข้าร่วมกองทัพตั้งแต่เด็ก โดยต้องการเดินตามรอยพ่อของเขา และเพื่อแสดงให้ครอบครัวเห็นว่าเขาสามารถสร้างความแตกต่างได้ด้วยตัวเอง กู้เหยียนเฟยมองโปรไฟล์ที่ชัดเจนของเขา ดวงตาของเขามืดมนและลึกล้ำ ในความเป็นจริง เธอรู้เกี่ยวกับความคิดของอารองของเธอมากกว่ากู้หยวนในตอนนี้ กู้เจี้ยนมักจะหวาดกลัวและระวังกู้หยวนอยู่เสมอ ในชีวิตก่อนกู้หยวนไม่ได้ถูกย้ายไปยังค่ายเซินจี เขาจะมีส่วนช่วยภารกิจอย่างมากในปลายปีหน้า เขาสามารถเลื่อนตำแหน่งได้อย่างราบรื่น แต่กู้เจี้ยนวางแผนที่จะหักขาข้างหนึ่งของเขา ขัดขวางอนาคตของกู้หยวนโดยสิ้นเชิง ในชีวิตนี้เนื่องจากเธอช่วยเจ้าชายเว่ย อนาคตของกู้หยวนจึงเปลี่ยนไปเนื่องจากสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด แต่แม้ว่ากู้หยวนจะถูกย้ายไปยังค่ายเซินจี เขาก็จะเป็นเพียงสมาชิกของครัวเรือนชั้น 5,000 ครอบครัวเท่านั้น เขาไม่สามารถขัดขวางทางของกู้เจี้ยนได้ ทำไมกู้เจี้ยนถึงกระตือรือร้นที่จะดำเนินการตัดอนาคตเขา เพียงแค่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ กู้เหยียนเฟยก็รู้สึกเสียใจกับพี่ชายของเธอ เธอยกมือขึ้นปัดใบไม้ที่ร่วงหล่นออกจากไหล่ของเขาแล้วลูบไหล่ของเขาเบาๆ กู้หยวนหันไปมองเธอ และทันทีที่เขาสบตาเธอดวงตาเขาอ่อนโยนลง น้องสาวไม่ต้องกังวล ฉันจะปกป้องคุณเอง กู้หยวนยกมือขึ้นและลูบผมของกู้เหยียนเฟยเบาๆ หัวใจของเขาก็นุ่มนวลขึ้น ในฐานะพี่ชายคนโต เขาควรปกป้องน้องสาวของเขาจากลมและฝน และปกป้องเธอจากทุกสิ่ง ใช่ กู้เหยียนเฟยยิ้มสดใสให้เขา ฉันจะปกป้องพี่ชายคนโตของฉันด้วย ต้นบ๊วยสีแดงที่อยู่รอบๆสั่นสะเทือนด้วยลมในเวลาพลบค่ำ กู้หยวนพอใจกับคำพูดของน้องสาวของเขา รอยยิ้มของเขาลึกซึ้งขึ้น และเขาก็รวบผมของเธออีกครั้งด้วยความรัก ขณะที่พี่น้องคุยกัน พวกเขาก็เดินไปข้างหน้าโดยทิ้งลานหมิงอี้หยวนไว้ข้างหลัง กู้หยวนกล่าวเสริมด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า น้องสาวฉันถูกย้ายมายังเมืองหลวงแล้ว เมื่อเราพบโอกาสเราก็จะแยกครอบครัวกันดีไหม การแยกครอบครัวไม่ใช่เรื่องง่ายเพียงแค่พูด ที่จริงแล้วทันทีที่กู้หยวนรู้เกี่ยวกับลูกสาวตัวจริงและลูกสาวปลอม เขาก็ผิดหวังอย่างสิ้นเชิงกับนายหญิงกู้ และเกิดความคิดที่ว่าจะแยกครอบครัวและอยู่คนเดียว แต่เขาก็รู้ด้วยว่านายหญิงกู้และกู้เจี้ยนจะไม่ตกลงกันง่ายๆ และตระกูลก็จะไม่เห็นด้วยเช่นกัน เนื่องจากครอบครัวต้องแยก บ้านหลังโตจึงต้องมีคำว่า หลี่ และจะต้องแยกอย่างสวยงาม นอกจากนี้เขายังต้องคำนึงถึงน้องสาวของเขาด้วย ตอนนี้เขาถูกย้ายกลับเมืองหลวงแล้ว เขาไม่จำเป็นต้องอยู่ในกองทัพตลอดทั้งปี และเขามีเวลามากพอที่จะดูแลน้องสาวของเขา ตกลง กู้เหยียนเฟยพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม การแยกครอบครัวเป็นสิ่งจำเป็นแต่ไม่ใช่ตอนนี้ ปีศาจภายในส่วนใหญ่ของเธอในชีวิตก่อนของเธอมาจากตระกูลกู้และกู้หยุนกวง แน่นอนว่าเธอยังไม่สามารถเดินจากไปได้ ท่านอาจารย์กล่าวว่าศัตรูที่ใหญ่ที่สุดของนักบวชไม่ใช่สวรรค์และโลกหรือผู้อื่น แต่เป็นตัวเราเอง บนเส้นทางแห่งการปฏิบัติธรรม นักบวชจะต่อสู้กับตัวเองตลอดชีวิต หากสมาธิของเขาอ่อนแอลงเล็กน้อย และศรัทธาลดลง จิตจะถอยและปีศาจภายในจะเข้ามาครอบงำ การหลบหนีปราบปรามลืมหรือใช้การฆ่าอย่างดุเดือด ไม่ได้ช่วยกำจัดปีศาจในตัว สิ่งที่เธอต้องทำคือแล่นเรือฝ่ากระแสน้ำในพายุ และควบคุมจิตใจของเธอไว้ที่หางเสือ ระหว่างที่คุยกันพี่ชายและน้องสาวก็มาถึงประตูวยี วูตงและฮวนปี้และกู้หยวนได้เตรียมม้าไว้แล้ว ม้าสีแดงหงอยู่และม้าสีดำของกู้หยวน ดูเหมือนจะรู้ว่าพวกมันสามารถออกไปได้ และพวกมันต่างก็กระตือรือร้นที่จะออกไป พี่ชายและน้องสาวออกไปอย่างร่าเริง ไปร้านอาหารเฟิงหยุนเพื่อทานอาหารเย็นอย่างมีความสุข และเดินไปเดินเล่นรอบๆอีกพักใหญ่ก่อนจะกลับบ้าน อย่างไรก็ตามทันทีที่เขามาถึงด้านนอกคฤหาสน์ โห เขาก็เห็นเสี่ยวซือและหวูตงยืนอยู่ท่ามกลางลมหนาว รออย่างใจจดใจจ่ออยู่นอกประตู คุณชายใหญ่ เมื่อหวูตงเห็นว่าพี่ชายและน้องสาวกลับมาในที่สุด หวูตงก็วิ่งไปและพูดกับกู้หยวนอย่างกังวลใจว่า ท่านโหเขาทำผิดพลาดและกล่าวโทษท่าน กู้หยวนไม่ได้พูดอะไรสักคำ เพียงจับสายบังเหียนไว้แน่น ดวงตาสีดำลึกของเขาเริ่มมืดลงทีละน้อย พระอาทิตย์ตกได้ส่องแสงริบหรี่ครั้งสุดท้าย ท้องฟ้าก็มืดมิดราวกับท้องทะเลลึก กู้เจี้ยนได้มอบเอกสารให้กับพระราชวัง และเอกสารดังกล่าวก็ถูกส่งไปยังราชสำนักของจักรพรรดิในวันเดียวกันนั้น และยังไปถึงมือของชูอี้ด้วย ตะเกียงในศาลาตรงนวลมีแสงเทียนส่องสว่างราวกับกลางวัน คุณคิดอย่างไร จักรพรรดิสวมเสื้อคลุมสีเหลืองสดใสปักลายมังกร ทอง เงยหน้าขึ้นมองชายหนุ่มในชุดขาวที่นั่งอยู่อีกฟากหนึ่งของโต๊ะ แล้วหันไปมองเตาดินเผาสีแดงเล็กๆที่อยู่ข้างๆบนเตาเล็กๆมีหม้อดินสีม่วงมีเสียงน้ำเดือดเล็กน้อย หลังจากที่น้ำเดือดจักรพรรดิก็เริ่มหยิบถ้วยล้างชาชงปิดหม้อและแบ่งถ้วยอย่างชำนาญ การเคลื่อนไหวชงชาทั้งชุดเป็นไปอย่างราบรื่นและสง่างาม นกแก้วสีสันสดใสบนแผงนกทองเหลืองส่งเสียงร้อง สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและผ่อนคลาย ชูอี้กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ มือขวาจับจดหมายไว้และตาก็สำรวจไปตามแถวอักษร ข้อความหลักจดหมายนั้นดูหรูหราและเรียบร้อย แต่เมื่อเป็นเรื่องของการจารึก ลายมือก็บิดเบี้ยว เห็นได้ชัดว่าข้อความหลักและจารึกเขียนโดยคนสองคน ถัดจากลายเซ็นมีตราประทับสีแดงขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นตัวแทนของติ้งหยวนโห ซึ่งมีสีแดงราวกับเลือด ข้อความนี้เขียนโดยนายหญิงกู้ และกล่าวถึงด้วยกู้เจี้ยนมีความจงรักภักดี ต่อราชวงศ์จิงและจักรพรรดิอย่างมากที่สุด จากนั้นจึงเข้าสู่หัวข้อหลักแสดงให้เห็นว่า กู้หยวนเป็นผู้สืบทอดของขุนนางที่มีความผิดกู้เซ กู้เซยอมจำนนต่อศัตรูและทำให้ประเทศเดือดร้อน ความโปรดปรานของจักรพรรดิผู้ล่วงลับได้ให้อภัยกู้เซ แต่ตระกูลกู้ไม่กล้าลืมว่าแม้ว่าลูกชายของกู้เซจะมีความกล้าหาญในการต่อสู้ แต่เขาก็เป็นคนโง่เขลาดื้อรั้นสั่งสอนได้ยาก งานของเขาคืองานสำคัญที่ต้องบริหารพันครัวเรือน มีการเขียนสำนวนมากมายในส่วนพับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเรื่องไร้สาระ สรุปได้เป็นประโยคเดียวนั่นคือแม่และลูกชายรู้สึก ว่า กู้หยวนไม่คู่ควรกับตำแหน่งและได้รับการเลื่อนตำแหน่งเร็วเกินไป ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการปฏิเสธแทนเขา กู้หยวน ดวงตาของชูอี้สบกับคำว่ากู้หยวนบนแผ่นพับ และเขาก็ครุ่นคิด ชูอี้ไม่รู้จักกู้หยวน แต่สามารถเห็นได้จากข้อความที่ตัดตอนมานี้ว่า กู้หยวนเป็นบุตรชายของกู้เซ ซึ่งเป็นติ้งหยวนโหคนก่อน และกู้เหยียนเฟยก็เป็นลูกสาวของกู้เซ ซึ่งหมายความว่าพวกเขาเป็นพี่น้องกัน กู้หยวน นกแก้วพูดอย่างสดใส เสียงของเขาดังมากจนอากาศดูสั่นสะเทือน ชูอี้มองดูนกแก้วตัวอ้วนกระพือปีกบนขาตั้งนกแล้วยิ้ม ดวงตาของเขาส่องแสงสดใสท่ามกลางแสงเทียน และรอยยิ้มของเขาก็น่าพอใจ นุ่มนวลและมีความหมาย ในเวลานี้จักรพรรดิก็ชงชาด้วยและบังเอิญเห็นภาพนี้เข้า หายากที่จะเห็นบุตรชายแสดงสีหน้าเช่นนี้ องค์จักรพรรดิเลิกคิ้วขึ้น หยิบถ้วยชาขึ้นมาหนึ่งถ้วยเป่าควันที่ลอยอยู่บนชา จิบอีกครั้งแล้วเลิกคิ้วด้วยความพึงพอใจ เพราะลูกชายของเขาชอบชาที่มีรสชาติเข้มข้น เขาจึงเติมใบชาเพิ่มอีก5 ใบ ท่านพ่อตำแหน่งเดิมของกู้หยวนอยู่ที่ไหน ชูอี้วางพับกระดาษลงบนโต๊ะอย่างตั้งใจ และค่อยๆใช้นิ้วชี้ยาวเรียวลูบหัวของนกแก้วสองครั้ง กู้หยวนเป็นเพียงนายทหารชั้น6ตำแหน่งเล็กๆและไม่สามารถดึงดูดสายตาของจักรพรรดิได้เลย จักรพรรดิก็รู้ไม่ค่อยชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ขันทีที่อยู่ข้างๆเขามักจะเข้าใจเรื่องราวเป็นอย่างดี เขาพูดทันทีด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า ฝ่าบาท กู้หยวนเดิมได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายทหารชั้น6แห่งค่ายจิวเซียวในซีซาน หลังจากหยุดชั่วคราวหัวหน้าขันทียังคงอธิบายต่อไป การเลื่อนตำแหน่งของกู้หยวนไปยังค่ายเซินจีในครั้งนี้ เป็นความตั้งใจของเจ้าชายเว่ย เมื่อกู้หยวนไปที่ชายฝั่งพร้อมกับค่ายจิวเซียวเพื่อปราบโจรสลัดเมื่อปีที่แล้ว ผู้นำได้นำโจรที่เหลืออีก 30% เพื่อหลบหนี แต่กู้หยวนมองเห็นด้วยสายตาอันเฉียบคมของเขา กู้หยวนและคนของเขารออยู่บนเรือและจับพวกเขาทั้งหมดได้ในคราวเดียว ก่อนที่จะส่งข้อมูลนี้ไปยังศาลาตงนวล ขันทีได้ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดแล้ว เพื่อที่จะตอบคำถามที่อาจเป็นไปได้จากองค์จักรพรรดิ เมื่อมาถึงจุดนี้สายตาของขันทีก็เหม่อลอยไปครู่หนึ่ง เนื่องจากเขาไม่สามารถอธิบายต่อไปได้ ว่าทำไมกู้หยวนถึงไม่ได้รับรางวัลจากผลงานของเขาเมื่อปีก่อน ท้ายที่สุดเรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับจักรพรรดิผู้ล่วงลับ และแม้แต่จักรพรรดิไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์จักรพรรดิผู้ล่วงลับได้ หลังจากขันทีพูดจบศาลาตรงนวลก็เงียบลง จักรพรรดิยื่นชาอีกแก้วที่เพิ่งชงให้ชูอี้ ชูอี้รับชาไป กลิ่นหอมของชาหอมละมุนทะลุปลายจมูกของเขา มันเป็นบิลัวชุนที่เขาชื่นชอบ ชูอี้ได้กลิ่นหอมของชาแล้วพูดตรงประเด็น ในการสืบทอดตำแหน่ง หากคุณธรรมไม่คู่ควรกับตำแหน่ง ก็จะเกิดปัญหาในอนาคต น้ำเสียงของชูอี้จริงจังและหมายความตามนั้น แม้เขาไม่ได้เอ่ยชื่อออกมา แต่เขาลดระดับกู้เจี้ยนลงจนหมดสิ้นด้วยประโยคเดียว กู้เจี้ยนเอาแต่พูดว่า ศีลธรรมของกู้หยวนไม่ได้มาตรฐาน แต่ในความเป็นจริงแล้วคนที่ไม่มีมาตรฐานทางศีลธรรม จริงๆก็คือตัวเขาเอง ขันทีที่อยู่ด้านข้างฟังแล้วก้มศีรษะลงเงียบๆเห็นได้ชัดว่าเข้าใจสิ่งที่เขาพูด หากผู้สืบทอดตำแหน่งไม่คู่ควรกับตำแหน่ง เขาจะรู้สึกผิดและหวาดกลัวในตำแหน่งนั้น กังวลอยู่เสมอว่าจะมีใครมาแย่งชิงตำแหน่ง ซึ่งจะนำไปสู่ความสงสัยและกระทั่งการโจมตีโดยไม่จำเป็น ทำให้ความไม่สงบทั้งภายในและภายนอก จักรพรรดิลูบเคราของเขาและพยักหน้าให้ชูอี้ ด้วยความเห็นชอบอย่างยิ่งและยิ้มด้วยความชื่นชม แม้ว่าเขาจะไม่เคยเห็นกู้เจี้ยน แต่เขาก็สามารถมองผ่านบุคคลนี้ได้โดยอาศัยข้อมูลนี้ กู้เจี้ยนไม่ดีเท่ากู้เซจริงๆ ควรจะกล่าวได้ว่าพี่น้องตระกูลกู้ ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้เลย คนหนึ่งอยู่ในสวรรค์และอีกคนอยู่บนโลก ในอดีตเขาคิดแค่ว่ากู้เจี้ยนเป็นคนธรรมดาและไร้ความสามารถ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะต้องเพิ่มคำว่า บุคคลควรระวัง กู้เซในตอนนั้น มันน่าเสียดายจริงๆ เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตเมื่อ8 ปีที่แล้ว องค์จักรพรรดิก็รู้สึกมีอารมณ์เล็กน้อย ด้วยอารมณ์ที่หลากหลายในดวงตาที่อ่อนโยนของเขา เมื่อดวงตาของเขาตกลงไปที่ชูอี้ ความโศกเศร้าก็หายไป และทั้งตัวของเขาก็กลับมาสดใสอีกครั้ง โชคดีที่เขากลับมาอย่างปลอดภัย หลังจากที่ชูอี้จิบชาไป 2-3 แก้วเขาก็วางถ้วยชาลง มองจักรพรรดิอย่างตั้งใจแล้วถามว่า จักรพรรดิคิดอย่างไรกับการที่กู้เซยอมจำนนต่อศัตรูในตอนนั้น จักรพรรดิสะดุ้งเล็กน้อย ริมฝีปากของเขาเหยียดตรง และร่างกายของเขาก็ตึงเครียดในทันที บทที่100ทำได้ดีมาก โคมไฟผ้าที่อยู่ข้างๆและเปลวไฟก็เริ่มดับไปบ้างทำให้ใบหน้าของจักรพรรดิและชูอี้และลูกชายของเขาสว่างและมืดมนบางส่วน ขันทีรีบถอดโป๊กโคมผ้าก๊อซสีเงินออกอย่างรวดเร็ว และค่อยๆเล็มไส้ตะเกียงด้วยกรรไกร ชูอี้ยื่นนิ้วออกมาแกล้งนกแก้วอีก2 ครั้งก่อนจะพูดต่อ ฉันจำกู้เซได้ ฉันเคยเจอเขาหลายครั้งในวังเมื่อตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก กู้เซเป็นผู้ชายที่ยอมหักไม่ยอมงอ เมื่อกู้เชยังมีชีวิตอยู่เขาประจำการอยู่ที่หยางโจวตลอดทั้งปี และกลับมาที่ปักกิ่งเพื่อเข้าเฝ้าองค์จักรพรรดิในราชสำนัก เพื่อรายงานการทำงานเท่านั้น เมื่อเขาอายุได้6 ขวบ ชูอี้ได้พบกับกู้เซเป็นครั้งแรก ในเวลานั้นกู้เซอายุเพียง20 ต้นๆ มีใบหน้าเหมือนหยกและมีใบหน้าเย็นชา มหาดเล็กหนุ่มพูดกับชูอี้ว่า ทุกคนยกย่องกู้เซที่ ขาวราวกับหิมะบนภูเขาและสว่างราวกับดวงจันทร์ท่ามกลางเมฆ ซึ่งเป็นเรื่องจริง ขณะนั้นท่านอาเจ็ดกำลังยิงธนูอยู่ในวัง ลูกธนูพลาดจนเกือบโดนเขา กู้เซจับลูกธนูที่ยิงมาและห่างจากใบหน้าของชูอี้เพียงนิดเดียวเท่านั้น หากกู้เซไม่ดำเนินการ ลูกธนูแม้จะไม่ถึงแก่ชีวิต แต่ก็อาจทำให้ใบหน้าของชูอี้เป็นรอยได้ ท่านอาเจ็ดไม่รู้สึกผิด นอกจากนี้เขายังบอกด้วยว่า เขาเคยได้ยินว่ากู้เซเก่งที่สุดในโลกในด้านการยิงธนู และสามารถเจาะต้นหลิวได้ในระยะ200 ขั้น เขาขอให้กู้เซยิงธนูและมองดู จักรพรรดิผู้ล่วงลับสั่งให้กู้เซยิงต้นวิลโล กู้เซอาสาปิดตา แต่เขายิงธนูไปที่ท่านอาเจ็ดและยังยิงผม2-3เส้นออกจากขมับของเขาด้วย จักรพรรดิผู้ล่วงลับโกรธมาก แต่เขาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับกู้เซ เพราะลูกธนูที่ปิดตายิงโดยกู้เซ เกือบจะแทงทะลุต้นหลิวด้วยความเร็ว309ซึ่งดึงดูดเสียงเชียร์จากทั้งห้องโถง ทุกคนต่างยกย่องและแสดงความยินดีกับจักรพรรดิผู้ล่วงลับ ในการที่มีแม่ทัพที่ดีนี้ ในฉากที่ผู้คนหลายพันคนรวมตัวกัน แม้แต่จักรพรรดิผู้ล่วงลับไปแล้วก็ไม่สามารถลงโทษกู้เซได้ ชูอี้จำสิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่เขาอายุได้6 ขวบ และเขายังจำสิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่เขาอายุ10 ขวบได้ด้วย เมื่อเขาอายุได้10 ขวบอาณาจักรเย่ก็รุกราน จักรพรรดิผู้ล่วงลับต้องการเจรจาสันติภาพกับอาณาจักรเย่ มีคนในราชสำนักเสนอให้ส่งตัวประกันไปยังอาณาจักรเย่เพื่อแสดงความจริงใจของเขา แม้ว่าชูอี้จะอายุไม่มากในเวลานั้น แต่เขารู้ว่าตัวประกันที่ส่งไปหาเย่นั้นมีเพียงเขาเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงกังวลมากเกี่ยวกับสถานการณ์สงครามระหว่างทั้งสองประเทศในเวลานั้น ในเวลานั้นเจ้าชายเว่ย กู้เซและขุนนางคนอื่นๆต่างเป็นผู้นำการต่อสู้ อย่างไรก็ตามกู้เซยอมจำนนต่ออาณาจักรเย่ เพราะเขารอกำลังเสริมและไม่ได้มา อาณาจักรเย่ยึดครองหยางโจวด้วยแรงผลักดันที่ค่อนข้างผ่านพ้นไม่ได้ และกลุ่มที่ทำสงครามเช่นเจ้าชายเว่ยก็ถูกตบหน้าด้วยเหตุนี้ ตระกูลระดับสูงที่นำโดยตระกูลหยวนและตระกูลหวังเริ่มหยิ่งผยองมากขึ้น และยังดึงดูดกลุ่มรากหญ้าจำนวนมากมายังฝ่ายรักษาสันติภาพ ฝ่ายสันติภาพจึงได้เปรียบกว่า ในท้ายที่สุดเจ้าชายเว่ยและคนอื่นๆมีผู้สนับสนุนน้อยกว่า และพวกเขาทำได้เพียงเฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อจักรพรรดิผู้ล่วงลับได้ออกพระราชโองการเพื่อสันติภาพ หลังจากนั้นจักรพรรดิผู้ล่วงลับไปแล้วได้เจรจาสันติภาพอย่างเป็นทางการกับรัฐเย่ และชดเชยรัฐเย่ด้วยทองคำ10,000 ตำลึง ม้าชั้นดี 20,000 ตัว และทะเลห่วงซุยหยางทางตะวันออกของดินแดนต้าจิง และยังส่งเขาไปยังรัฐเย่ด้วยเป็นคำมั่นสัญญา ก่อนการต่อสู้ครั้งนั้น ความแข็งแกร่งของชาติต้าจิงและเย่เกือบจะเท่ากัน และอาจกล่าวได้ว่ามีความเท่าเทียมกัน หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ ต้าจิงเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เขาจากไป8 ปีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเวลานั้นหรือในอีก8 ปีถัดมา เขาก็คิดถึง การต่อสู้ที่หยางโจวซ้ำแล้วซ้ำเล่าในยามราตรี ชูอี้ไม่ได้ขยับตัวเป็นเวลานาน โดยจ้องมองไปที่คำว่ากู้เซบนแผ่นจดหมาย แสงเทียนที่อยู่ข้างๆเขาสะท้อนในม่านตาอันมืดมิดของเขา ส่องประกายด้วยแสงที่ไม่รู้จัก นกแก้วสีสันสดใสส่งเสียงร้องมันไม่ยอมถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพัง เมื่อชูอี้ไม่ขยับมันจึงริเริ่มที่จะเอาแก้มของมันไปถูมือของเขา ทันใดนั้นเขาก็คิดว่าแมวของกู้เหยียนเฟยชื่อชิงกวงได้ลูบไล้เขาด้วยวิธีนี้ นิ้วของเขาขยับอีกครั้งโดยแตะส่วนหัวเล็กๆและอ่อนนุ่มของหัวนกแก้วเบาๆเหมือนกับที่เขาทำกับลูกแมวในวันนั้น องค์จักรพรรดิเฝ้าดูฉากนี้ด้วยความสนใจอย่างยิ่ง แต่เขาไม่คาดคิดว่าลูกชายของเขาจะชอบเล่นกับนก ท่านพ่อทำตามที่กู้เจี้ยนปรารถนาเถอะ จู่ๆชูอี้ก็พูดอย่างมีความหมาย ทั้งหมดขึ้นอยู่กับคุณ จักรพรรดิพูดโดยไม่ต้องคิดด้วยรอยยิ้มแห่งความรักและผ่อนปรน ทันทีที่ตัดแต่งไส้ตะเกียงเสร็จแล้วก็สวมปกโคมผ้าก๊อซสีเงินอีกครั้ง โดยไม่แปลกใจกับท่าทีของจักรพรรดิ เมื่อเผชิญหน้ากับองค์ชายใหญ่ จักรพรรดิก็มักจะพูดคุยด้วยได้ง่าย ตราบใดที่องค์ชายใหญ่พูดอะไรบางอย่างจักรพรรดิก็จะตอบสนอง เขาแค่อยากจะมอบโลกนี้ให้อยู่ในมือขององค์ชายใหญ่ทันที หากไม่ได้รับการต่อต้านอย่างแข็งขันจากรัฐมนตรีมากกว่าครึ่งหนึ่งในราชสำนัก จักรพรรดิคงจะสถาปนาเจ้าชายไปนานแล้ว บางครั้งจักรพรรดิจะพูดกับตัวเองด้วยอารมณ์ว่า เขาแค่อยากจะเป็นคนที่ผ่อนคลายที่เล่นกับนกและพาสุนัขเดินเล่น ชูอี้ยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่า ฉันอยากไปกรมทหาร คราวนี้ก่อนที่จักรพรรดิจะพูดอะไรนกแก้วก็เลียนแบบอีกครั้ง ไปกรมทหาร เสียงร้องของนกแก้วยังคงดังและคมชัดทำให้ชูอี้หัวเราะเบาๆแม้แต่จักรพรรดิก็ยังตกตะลึงและระเบิดเสียงหัวเราะ นับตั้งแต่ชูอี้กลับมาที่ปักกิ่งในเดือนตุลาคม จักรพรรดิได้ตรัสกับเขาว่าเขาสามารถเลือกจาก6แผนกและไปได้ทุกที่ที่เขาต้องการฝึกฝน แต่ชูอี้ยังไม่เคยเลือกและเพิ่งตัดสินใจในตอนนี้ องค์จักรพรรดิทรงอารมณ์ดี และทรงเลี้ยงนกแก้วหลากสีด้วยลูกเดือยสีสันสดใสเป็นการส่วนตัว เมื่อนกแก้วได้กินอะไรบางอย่างมันก็เงียบ และหัวของนกก็ยังคงเคลื่อนไหวขณะจิกอาหาร ชูอี้มองไปที่วิธีการกินและคิดว่า เนื่องจากเธอชอบแมวตัวนั้นเธอก็คงจะชอบนกแก้วด้วย ขณะที่เขากำลังคิดเสียงอันอ่อนโยนของจักรพรรดิก็ดังเข้าหู ในวันแรกของปีใหม่คุณอยากได้นกแก้วไหม ชูอี้จ้องมองนกแก้วอยู่ครู่หนึ่งและในที่สุดก็ส่ายหัว ไม่เหมาะสม นกแก้วในกรงไม่เหมาะกับเธอ เมื่อคิดถึงเด็กผู้หญิงที่เป็นอิสระและเรียบง่ายคนนั้น มุมปากของชูอี้ก็ยิ้มขึ้นและดวงตาที่เหมือนหยกสีเข้มของเขาก็สว่างขึ้นเล็กน้อย จักรพรรดิไม่ผิดหวังเมื่อลูกชายของเขาปฏิเสธเขา เขาคิดกับตัวเองว่า หรือว่าเขาจะเลี้ยงนกแก้วอีกตัวไว้เป็นคู่กันได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้จักรพรรดิก็ใจเต้นแรง เขาเอามือแตะที่ริมฝีปากกระแอมในลำคอแล้วพูดว่า แม้ว่าชูโหยจะเป็นอาของคุณแต่เขามีอายุพอๆกับคุณ และการแต่งงานของเขาได้รับการตัดสินแล้ว คุณอายุ18ปีแล้วยังไม่เด็กเกินไป มีผู้หญิงคนไหนที่คุณชอบพอบ้างไหม จักรพรรดิขยับหน้าเข้ามาใกล้ขึ้นและมองดูชูอี้ด้วยดวงตาที่จริงจัง และหวังว่าเขาจะบอกชื่อมาตอนนี้ ขันทีไม่ต้องสงสัยเลยว่า ตราบใดที่องค์ชายใหญ่สามารถบอกชื่อเธอได้ จักรพรรดิก็สามารถเขียนพระราชโองการสมรสได้ทันที ขนตาของชูอี้กระพือสองครั้งและรอยยิ้มอันมีเสน่ห์ปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของเขา เมื่อเทียบกับดวงตาที่เป็นประกายของเขา เขาหล่อเหลามากจนทำให้หัวใจของผู้คนเต้นรัว เขาไม่พูดอะไรแต่ใช้มือขวากำหมัดแล้วแตะโต๊ะของจักรพรรดิเบาๆ ซึ่งหมายความว่าจักรพรรดิให้เขียนบันทึกได้แล้ว เอาละโอเค จักรพรรดิเข้าใจความหมายของการกระทำของลูกชายอย่างเป็นธรรมชาติ และพูดซ้ำๆด้วยความยินดีที่ดวงตาของเขา ตกลง ตกลง ท่ามกลางเสียงเรียกของนกแก้วที่ดังก้องกังวาน ขันทีก็หยิบบันทึกที่จักรพรรดิเขียนและรีบออกไปที่กรมทหารโดยเร็ว จักรพรรดิออกคำสั่งเป็นการส่วนตัว ดังนั้นกรมทหารจึงไม่กล้าที่จะละเลยและออกคำสั่งโอนย้ายครั้งใหม่ทันที คืนนั้นกู้หยวนได้รับคำสั่งโอนย้ายจากกรมทหาร เขาถูกย้ายจากค่ายเซินจีไปยังหลวนอี้เว่ย และได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นผู้ว่าราชการเมืองอันดับชั้นที่ 4 หลวนอี้เว่ยนี้งานดีแน่นอน เมื่อจักรพรรดิเดินทางจะต้องรับผิดชอบในพิธีและคุ้มกันเมื่อจักรพรรดิเดินทาง ความรับผิดชอบอันหนักหน่วงสามารถเห็นได้ ยิ่งกว่านั้นกู้หยวนได้รับการเลื่อนจากอันดับที่ 5 เป็นอันดับที่ 4 ในครั้งนี้ระดับนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เทียบเท่ากับการข้ามระยะทางจากนายทหารไปเป็นนายพลในคราวเดียว นี่เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่สำหรับทุกคน อย่างไรก็ตามหลังจากได้รับคำสั่งโอน กู้หยวนก็ไม่สามารถมีความสุขได้เลย และรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยด้วยซ้ำ หลายปีที่ผ่านมาเขาหมกมุ่นอยู่กับการตามรอยพ่อของเขา และสามารถต่อสู้ในสนามรบได้ แม้ว่าหลวนอี้เว่ยจะเก่ง แต่เขาก็ต้องอยู่ใกล้ชิดองค์จักรพรรดิ ซึ่งเทียบเท่ากับการติดอยู่ในพื้นที่เล็กๆของเมืองหลวง เขาต้องการไปที่สนามรบเพื่อฆ่าศัตรูและเปิดดินแดนใหม่มากกว่า ขณะนี้ท้องฟ้ามืดสนิทค่ำคืนก็มืดมิดดั่งหมึก พระจันทร์เต็มดวงในวันที่ 15 เดือน 12 จันทรคติแขวนอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืน และแสงจันทร์สีเงินเพิ่มความหนาวเย็นให้กับค่ำคืนอันเหน็บหนาว เมื่อถึงจุดหนึ่งเกล็ดหิมะก็ตกลงมาจากท้องฟ้า และเกล็ดหิมะสองสามอันก็ตกลงบนแก้มและขนตาของกู้หยวน กู้หยวนไม่รู้สึกหนาวเลยเขารู้สึกชื้นและเฉาเล็กน้อย เขารับคำสั่งใหม่ที่ร้อนและหนักนี้แล้วเดินกลับอย่างหดหู่ หลังจากหันกลับมา เขาเห็นกู้เหยียนเฟยยืนอยู่ตรงหน้าเขาห่างออกไปกว่า10 ฟุตพร้อมรอยยิ้ม ท่ามกลางสายลมและหิมะอันกว้างใหญ่ กู้เหยียนเฟยสวมเสื้อคลุมสีแดงหนาคลิปด้วยขนกระต่าย ซึ่งทำให้ใบหน้าของเธอดูเล็กลง น้องสาว กู้หยวนรีบเดินไปหากู้เหยียนเฟยยกมือขึ้นสวมเสื้อคลุมให้เธอ ฤดูหนาวในเมืองหลวงนั้นหนาวกว่าในหวยเป่ยมาก ดังนั้นระวังจะเป็นหวัดด้วย ขอคำสั่งให้ฉันดูหน่อย กู้เหยียนเฟยยื่นมือออกไปหาเขาราวกับว่ามันเป็นเรื่องของหลักสูตร เธอขอมันและกู้หยวนก็มอบให้เธอ กู้เหยียนเฟยรับคำสั่งและอ่านตั้งแต่ต้นจนจบ ขนตาหนาของเธอเป็นประกายมุมปากของเธอโค้งคลุมเครือและเธอก็ยิ้มอย่างสดใส หากมีการกล่าวว่าการย้ายพี่ชายคนโตจากค่ายจิวเซียวไปยังค่ายเซินจีเป็นผลงานของเจ้าชายเว่ย ดังนั้นบุคคลที่สามารถย้ายเขาไปยังหน่วยองครักษ์หลวนอี้ได้ ก็คือจักรพรรดิหรือไม่ก็องค์ชายใหญ่ชูอี้ น่าสนใจ ถ้านี่คือสิ่งที่ชูอี้ทำจริงๆ พี่ชายคนโตไม่ควรอยู่ในหลวนอี้ไว้เป็นเวลานาน ชูอี้จะไม่เก็บเสือไว้เหมือนแมวในถ้ำที่ร่ำรวย เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เธอก็ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลังจากคืนคำสั่งให้กู้หยวนแล้วเธอก็พูดว่า พี่ชายเราไปที่สนามการต่อสู้กันเถอะ กู้หยวนมองไปที่กู้เหยียนเฟยด้วยความสับสน กู้เหยียนเฟยชี้ไปในทิศทางด้วยรอยยิ้ม ดวงตาของเธอเป็นประกายสดใสตัดกับพื้นหลังของเกล็ดหิมะและพูดเสียงดัง มาเก็บธนูกันเถอะ พี่ชายตอนนี้คุณได้เปลี่ยนงานเป็นทำงานต่อหน้าจักรพรรดิแล้ว ดังนั้นคุณต้องฝึกโค้งคำนับให้ดี ก่อนที่กู้หยวนจะเข้าใจ กู้เหยียนเฟยก็คว้าแขนเสื้อของกู้หยวนอย่างชำนาญ และดึงเขาไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว กู้หยวนเดินตามกู้เหยียนเฟยไปข้างหน้าอย่างเชื่อฟัง และพี่ชายและน้องสาวก็ไปที่สนามการต่อสู้อีกครั้ง ลานต่อสู้ในตอนกลางคืนเงียบสงบว่างเปล่าและโดดเดี่ยว เมื่อมองดูก็ไม่มีใครอื่นนอกจากยามเฝ้ายามกลางคืนที่หลับไหล มีโคมไฟสว่างไสวเพียงไม่กี่ดวงในลานต่อสู้และแสงสลัว พี่ชายและน้องสาวข้ามสนามต่อสู้ และเดินไปที่ห้องโถงเจิ้งฉีทางฝั่งตะวันตกของสนามต่อสู้โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจน จากระยะไกลพวกเขาเห็นว่าประตูของห้องโถงเจิ้งฉีปิดและล็อกอยู่ อย่างไรก็ตามกู้เหยียนเฟยไม่สนใจเลยและเตะไปข้างหน้าด้วยเท้าขวาอย่างเรียบร้อย ประตูถูกเตะเปิดออก และประตูบานหนึ่งและตัวล็อกประตูก็ล้มลงกับพื้นพร้อมกับเสียงดัง จนทำให้เกล็ดหิมะบนพื้นปลิวไป